สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เอ่อเพิ่งเข้ามาชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ถ้าอยากไม่พลาดมอเตอร์ไซค์สวยๆสองจังหวะนะครับ กดกระดิ่งนะครับไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ ไม่พลาดรถมอเตอร์ไซค์สวยๆที่เข้ามานะครับ ก็ต้องบอกว่า วันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับเปลี่ยนแนวบ้างนะครับ จาก ที่เราได้นำเสนอในส่วนของตัวคาวานะครับ พวก เค อาร์ พวกเซอร์ไปนะครับ เปลี่ยนอารมณ์บ้างมาสาย Honda บ้างนะครับ ต้องบอกว่าเอาใจสาย Honda บ้าง วันนี้นะครับมีรถมอเตอร์ไซค์เข้าใหม่อยู่สองคันนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆมีคาวาอยู่อีกคันนึงนะครับ มี เค อาร์ อยู่คันนึง แต่ว่าอยู่ที่ร้านนะครับ ไม่ได้เอามา รีวิวในครั้งนี้นะครับ ก็ เป็นนะครับในส่วนของตัว NSR หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ อาร์ ตากลมนะครับ แล้วก็ LS นะครับ หนึ่งสองห้า ดี นะครับ ภาษีเต็มนะครับ เดี๋ยวมาเรามาดูในส่วนของตัว NSR ตัวนี้กันก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น NSR หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ อาร์ ตากลมคันแรก รุ่นแรกเลยนะครับ ที่เป็นรุ่นตากลมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดรถนี่สภาพรถนะผมให้สักประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของตัวชุดสี นะครับ ตัวรถนะครับ โอ้ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถเนี่ยก็ เอ่อเป็นชุดสีนะครับที่ค่อนข้างสวยงาม นะครับ จริงๆผมว่าตัวเนี้ยถ้าทำแม็กดำนี่มันจะยิ่งสวยนะครับ เผอิญว่าตัวนี้มันเป็นแม็กขาวนะครับ ผมว่านะ ถ้าเป็นแม็กดำนี่มันจะสวยมากๆเลยนะครับ ก็ราคานะครับเปิดตัวอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ NSR ตากลม ดับเบิล อาร์ คันนี้นะครับ ชุดสีสวยนะครับ แม็กก็สวยนะครับ อ่ะชุดสีสวย แม็กสวยนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ โครงไม่มีสนิม นะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือแม็กนะครับ แม็กสีเดิมๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำสีใหม่ นะครับ ในส่วนของตัวชุดสีไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ อาจจะมีแตกบ้างเล็กน้อยนะครับนะ แต่ว่าไม่มีหัก ไม่มีหลุดออกไปนะครับ เนี่ยนะครับ สวยจริงๆ สวยจริงๆนะครับ ก็เอ่อ ราคานะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เอกสารก็มีเล่มเขียวสำเนาบัตรนะครับ แล้วก็มีชุดโอนเป็นชุดโอนลอยให้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ นี่นะครับ สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆนะ ระบบไฟนะครับ ถามว่ารถคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับ ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ล้างคาบู ล้างถังนะครับ แล้วก็ เอ่อยางหน้ายางหลังใหม่นะครับ นะยางหน้ายางหลังเปลี่ยนใหม่นะครับสำหรับรถคันนี้ต้องบอกว่า สวยจริงๆ นะครับ อ่าเดี๋ยวดูชุดด้านหน้านะครับ สนิมแทบจะไม่มีเลยนะครับ เนี่ย ใสๆเลยนะครับ ส่วนไฟนะครับ แบตเตอรี่เต็ม แบตเตอรี่เต็มนะฮะเดี๋ยว test ไฟให้ดูไปด้วยในตัวนะครับแล้วก็ดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถด้วยนะครับ หลายๆคนซื้อรถ ในเน็ตนะครับอาจจะ กังวลใจนะครับแต่นี้ผมก็จะทำรีวิวให้ดูให้ครบให้หมดทุกส่วนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของเอ่อระบบไฟ นะครับ ตัว รถยนต์นะครับเครื่องยนต์นะครับ วาล์วทำงานปกตินะครับถ้าท่านใดกังวลเรื่องของตัววาล์ว นะครับ อ่านี่ไฟหน้านะครับ แบตเตอรี่เต็มนะครับไม่ต้องสตาร์ทไฟก็ติดนะครับ นี่ นะไฟสูงไฟต่ำ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ นะแต่ แต่ดังนะครับแต่ดังมากนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับก็ เอ่ออย่างที่แจ้งไปนะครับก็ เอ่อสวยจริงๆครับลายนี้นะมันดูแบบดูเข้มดูดุดันเลย นะครับ เอ่อที่ไม่มีก็คือมีแค่ในส่วนของตัวกันตกหลังนะครับที่ไม่มี นะครับนอกนั้นก็ถือว่าอยู่ครบหมดเนี่ยนะครับ ที่บอกว่ายางใหม่นะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับตัวยาง นี่นะครับมาดูชุดสีฝั่งนี้นะครับ ก็สวยไม่แพ้กัน นะอันนี้ก็มารีวิวให้กับผู้ที่สนใจนะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับถ้าใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับยังไม่รวมส่งนะครับ เอกสารมีสำเนาบัตรมีชุดโอนนะครับเรียบร้อยนะครับครบหมดเลย นะครับถ้าใครท่านใดที่สนใจนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวใต้นะครับที่สนใจ รถ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี NSR เนี่ย ก็ต้องบอกว่าคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับยางหน้านะต้องบอกว่ายางหน้ายางหลังเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ยางหน้ายางหลังเปลี่ยนใหม่ นี่นะครับดูถังน้ำมันนะครับความเงา ถังน้ำมันอ่ะผมซูมให้ดูใกล้ๆเลย จะได้เห็นรายละเอียด เอาแบบละเอียดละเอียดไปเลยนะครับ นี่ สำหรับใครที่มองหา NSR หนึ่งห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ ตากลมนะครับก็อันนี้ก็ถือว่า เออ เป็นรถที่ ผมว่าใช้ได้เลยแหละนะครับก็ เอาไปแต่งเพิ่มนิดหน่อยนะครับเอาไปแต่งเอาไปใส่ล้อใส่อะไรนะส่วนโซ่สเตอร์นะครับก็สวยนะครับชุดอาร์ไม่มีสนิมเลยนะครับ นี่ เนียนเลยนะครับสวยงาม นี่นะครับยางนะครับยางใหม่นะครับ เต็มเต็มเลยนะครับดอกเต็มเต็มเลยนะครับขอบหลังเป็นสิบแปดนะครับขอบหน้าสิบเจ็ด อ่าอันนี้ก็เป็น ในส่วนของ NSR หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ อาร์ นะครับที่ หลายๆท่านนะครับอยากจะได้นะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับสำหรับ NSR นะครับหนึ่งห้าศูนย์นะครับเอ่อยังไงต้องขออนุญาตไม่สตาร์ทนะครับพอดีพื้นมันลื่น นะครับก็ขออนุญาตไม่สตาร์ทแล้วก็อีกอย่างมันค่อนข้างดึกแล้วนะครับเสียงมันค่อนข้างดัง นะครับกับ เอ่อรถทั้งสองคันนะครับก็เอาเป็นว่า test ระบบไฟให้ดูนะครับถ้าหาก เอ่ออยากจะชมคลิปการขับขี่เดี๋ยวผมจะเอาไปทำงานด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะถ้า คันนี้มันยังไม่ไปนะครับ นะโอเค ก็ให้ดูหมดแล้วนะครับว่าอุปกรณ์ตัวรถมีอะไรบ้างนะครับถังน้ำมันก็ไม่มีสนิมนะครับก็ล้างเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับในชุดแผงหน้าเนี่ยครับ ไม่มีสนิมนะครับ โอเคโดยรวมก็ถือว่า สวยงามนะครับ ในส่วนของตัวปลายท่อเองก็ เนี่ยครับเงาเงาแบบนี้แหละนะครับ จุดสีฝั่งนี้ก็สวยนะครับ โอเคนะครับก็จบไปนะครับสำหรับ NSR หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ อาร์ นะครับนี่ NSR หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ อาร์ นะครับ ก็ถามว่าตำหนิมีตรงไหนไหมก็แทบจะไม่มีนะครับแทบจะไม่มีเลยนะมันก็ชุดสีก็ตามสภาพนะครับอย่างที่เห็นแต่ว่าสีสันตัวนี้มันค่อนข้างสดแล้วก็สวยจริงๆนะครับ นะโอเคนะครับก็ผ่านไปนะครับก็สรุปอีกทีนึงนะครับในส่วนของตัว NSR ตัวนี้นะครับราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเอกสารนะครับมีเล่มเขียวมีสำเนาบัตรมีชุดโอนลอยให้นะครับราคา สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับไม่รวมส่งนะครับนะท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ มาถึง นี่ รุ่นน้องบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าเป็น รถนะครับ LS หนึ่งสองห้า ดี นะครับที่หลายๆท่านนะครับรอคอยแล้วก็ถามถึงนะครับก็ต้องบอกว่าสภาพโดยรวมถือว่าสวยงามมากนะครับรายละเอียดนะครับในตัวรถเนี่ยมันมีอุปกรณ์ที่ซื้อ ติดตั้งเข้ามาใหม่นะครับก็มีหลายจุดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับนะในส่วนของตัว ปั๊มเบรกนะครับล้อนะครับยางนะนี่อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับอันนี้ใหม่เลยนะครับใหม่ทั้งชุดเลยนะครับมาด้านหลังนะครับก็จะมีในส่วนของตัว ชุดเกียร์โยงนะครับปั๊มเบรกนะครับด้านหลังก็ เบิกใหม่เหมือนกัน ในส่วนของตัวสวิงอาร์มสวิงอาร์มเป็นสวิงอาร์มอลูมิเนียมนะครับไม่ใช่เป็นสวิงอาร์มเดิมนะครับเป็นสวิงอาร์มอลูมิเนียมก็ทำให้มันมีน้ำหนักเบานะครับสวยงามนะครับนะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับก็ถือว่าโดยรวมนะครับ LS คันนี้นะครับราคา สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับราคา สองหมื่นแปดพัน บาท นะครับภาษีเต็มนะครับภาษีปีหกสี่นะครับ อุปกรณ์แต่งไปดูไปดูใกล้ๆกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพโดยรวมก่อนนะครับสำหรับ LS หนึ่งสองห้า ดี คันนี้ นะครับมันดีจริงๆครับ LS หนึ่งสองห้า ดี คันนี้เนี่ย เอ่อในส่วนของตัวแต่งนะครับด้านหน้าก็จะมีตัวนี้นะครับ อ่ากระปุกนะครับกระปุก เขาเรียกกระปุกน้ำมันแล้วกันนะครับปุกน้ำมันเบรกนะครับ ตัว คันเร่งนะครับ คันเร่งก็เป็นประกับบนนะครับแบบนี้ นะครับในส่วนของตัว คลัสนะครับก็เป็นคลัสแต่งนะครับนี่ตามภาพเลยนะครับรายละเอียดตามภาพเลยนะครับแบตเตอรี่เต็ม แบตเตอรี่เต็มนะครับระบบไฟใช้งานได้ปกติทุกอย่าง มาดูด้านหน้า นะครับว่าสวยงามแค่ไหนนะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน นะอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับก็มีตัวของปั๊ม นะครับปั๊มเบรกนะที่มีการเปลี่ยนพร้อมกับตัวสายถัก นะครับแล้วก็ปั๊ม นี่นะครับสวยงามจริงๆลงตัวในส่วนของตัวล้อเป็นโยโกนะครับยางใหม่นะครับ โยโกแล้วก็ยางใหม่นะครับยางใหม่เงาวับเลยนะครับ หม้อน้ำมีเนียมเนี่ยนะครับ หม้อน้ำมีเนียม นะตัวที่แต่งนี้หม้อน้ำมีเนียมนะครับตัวเกียร์นะครับก็ เอ่อตัวเกียร์โยงเป็นของ ดี เค ที นะครับสำนักไหนไม่แน่ใจนะครับแต่ใช้ชื่อว่า ดี เค ที ตัวปั๊ม กระทุ้งนะครับก็ถ้าที่ผมดูน่าจะเป็น ของเทียมนะครับสำเนานะครับเรียกว่าสำเนาแล้วกันโช้ค วาย เอส เอส นะครับด้านใน โช้ค วาย เอส เอส นะครับ ปลาย LS หนึ่งสองห้า ของแท้นะครับ นี่ LS หนึ่งสองห้า นะครับก็ถือว่าท่อก็เป็นท่อที่ค่อนข้างสวยงามนะครับถ้าที่ผมดูมันมีรอยผ่าตรงนี้นะน่าจะมีการผ่าท่อมานะครับเสียงเพาะเลย นะครับเสียงเพาะเลยทีเดียว นอกนั้นเนี่ยก็จะ เอ่อต้องบอกว่ามีการไล่น็อตบ้างเป็นบางจุดนะครับ ชุดสีก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ จากที่ดูตรงนี้นะครับ ภาษีหกสี่นะครับคันนี้ อ่านี่มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ในส่วนของ ฝั่งนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะ อาร์มเนี่ยมันเป็นของ เอ่อ เจ เค ที นะครับ ถ้าผมดูไม่ผิด ดี เค ที นะครับ อ่าเป็น อาร์มอลูมิเนียมนะครับ แม็กเป็นของโยโกนะครับ โซ่สเตอร์เบิกใหม่นะครับ ชุดเกียร์โยงนะครับ อ่าฝั่งนี้ก็ รายละเอียดประมาณนี้นะครับ ภาษีปีหกสี่นะครับ ชุดสีก็มีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับ นะ ก็ไม่ถึงกับทำใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะมี แต่ดูดูรวมๆแล้วนี่ก็คือดูแล้วมันใหม่ครับนะ นี่นะครับ ก็คือ LS หนึ่งสองห้า ดี นะครับ มาดูเรื่องของตัวระบบไฟนะครับ ที่แจ้งไป ไฟเลี้ยวนะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ ใช้งานได้หมด นี่ ไฟหลังไม่ติดต้องไปดู ไม่หลอดขาดก็หลวมนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวแก้งานให้นะครับ แต่ไฟหน้ากระพริบนะครับสายข้างหลังไม่ขาดก็หลุด นะแล้วก็ ในส่วนของไฟหน้า ไฟหน้าน่าจะต้องสตาร์ท แต่ดังมาก แต่ดังมากนะครับไฟหน้าติดนะครับแต่ว่าต้องสตาร์ทเครื่อง นะครับก็ในส่วนของตัวชุดแต่งด้านหน้าก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะ ก็จะมีตัว เบรกมือเบรกนะครับแล้วก็เป็นกระปุก แบบนี้นะครับด้านหน้าก็สวยครับ นี่หน้าตาคมเลย ตามสไตล์ หนึ่งสองห้า ดี นะครับ นะครับก็มีหม้อน้ำมีเนียมนะครับ ปั๊มแต่งนะครับก็ถือว่าใครได้ไปนี่ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับนะอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยหรือ อยากจะไปทำเพิ่มก็ได้นะครับไปใส่ท่อเพิ่มหรือไปปรับในส่วนของตัวเครื่องตัวคาบูนะครับ เปลี่ยนลูกเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไปนะครับสำหรับคนที่สนใจนะ ก็ต้องบอกว่าราคานะครับราคา LS หนึ่งสองห้า ดี ตัวนี้นะครับ ดูเป็นมันเป็นน้องก็จริงนะครับแต่ว่าราคาสูงกว่านะครับราคา สองหมื่นแปดพัน บาทถ้วนๆนะครับ ภาษีปีหกสี่นะครับชุดโอนสำเร็จชุดโอนมีครบนะครับ นะ LS หนึ่งสองห้า ดี ภาษีเต็ม ปีหกสี่นะครับแล้วก็อย่างที่บอกของแต่งนะครับมีอะไรไปบ้างนะครับนี่อย่างที่ผมเอาให้ดูนะครับ ใครสนใจก็รีบทักมาเลยนะครับนะก่อนที่จะ เอ่อ มีเจ้าของก่อนนะครับสำหรับคนที่มองหา LS สภาพสวยงามนะครับ อันนี้เป็นการรีวิวให้ดูรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับตัวรถทั้งหมดนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับนะใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แพงกว่า NSR อีก แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นรถกระแสนะครับ LS มันเป็นรถกลุ่มที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ NSR แล้วเนี่ย มันคนละคนละแนวนะ ถามว่าความคุ้มค่าคือต้องบอกว่ารถสองคันเนี่ยกลุ่มอาจจะแตกต่างกันนะครับ LS จะเป็นวัยรุ่นหน่อยนะครับ ส่วน NSR จะเป็นวัยทำงานนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่แบบเน้นการใช้งานนะครับ สมบุกสมบันทนนะครับ แต่ LS เนี่ยเป็นกลุ่มที่แบบอาจจะเป็นเด็กขึ้นมานิดนึงนะครับ วัยรุ่นชอบนะครับ LS นะฮะ สวยจริงๆ นี่นะครับ อุปกรณ์ครบหมดนะครับ อุปกรณ์ครบหมด เว้นแต่ยกเว้นบางโซ่นะฝั่งนั้นที่ไม่มีนะครับ นอกนั้นก็ถือว่าครบหมดนะครับ อันนี้ก็คือ LS หนึ่งสองห้า ดี นะฮะ ท่านใดสนใจก็รีบทักเข้ามาได้เลยนะครับนะ วันนี้ก็ถือว่าเอารถมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ใครที่สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ก็ให้สิทธิ์สำหรับในส่วนของผู้ที่จองเข้ามาก่อนนะครับ ทั้งสองคันเลยนะครับ ใครจองก่อนได้ก่อนนะครับรถก็ต้องบอกว่าตอนนี้นี่รถหายากมากๆนะครับ ทุกรุ่นเลย ทุกรุ่นเลย คือ คือเวลาซื้อรถเนี่ย ถ้าหากเราไม่ชัวร์ไม่มั่นใจก็อย่าเสี่ยงนะครับ คือการที่ซื้อรถแล้วเห็นรายละเอียดรถค่อนข้างชัด มันก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจนะครับ แต่ถ้าเผื่อซื้อรถแล้วไม่เห็นรถนะครับ ไม่เห็นสภาพเห็นแต่รูป อันนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะซื้อรถก็ต้องศึกษารายละเอียดนะครับ ขอรายละเอียดจากผู้ขายนะครับ ให้ชัดเจนนะครับ ว่ารถมีอะไรยังไงบ้างนะครับ เวลาซื้อไปจะได้ไม่เสียใจภายหลังนะครับ อันนี้ก็ถือว่าด้วยความห่วงใยนะครับนะก็ผมเองคนนึงก็เป็นคนซื้อเหมือนกันนะครับ เป็นลูกค้าเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนซื้อรถเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็จะเอ่อก็ต้องแนะนำนะครับ ในส่วนของสำหรับคนที่ซื้อรถทางเน็ตนะครับ ก็ถือว่าเป็นเคล็ดเป็นความรู้นะครับ เวลาจะซื้อรถก็ต้องดูให้ละเอียดนะครับ ว่ามีรถมีอะไรข้อมูลเป็นยังไงบ้างนะครับ สภาพรถเป็นยังไงนะครับ ถ้าคุยกันจบคุยกันเคลียร์นะครับ ก็จะได้รับรถอย่างแบบสบายใจนะครับมาโอเคนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาพบกับ LS กับ NSR สรุปอีกครั้งหนึ่ง NSR คันนี้นะครับ ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เอกสารมีเล่มเขียวสำเนาบัตรชุดโอนลอยนะครับ ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทไม่รวมส่งนะครับอ่ะนะครับ ส่วนคันนี้ LS หนึ่งสองห้า ดี นะครับ ดีแท้ๆเลยนะครับ ก็ราคา สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ มีเล่มเขียวมีสำเนาบัตรมีชุดโอนครบภาษีปีหกสี่นะครับ นี่นะครับ ภาษีหกสี่นะครับ ก็ ท่านใดสนใจก็รีบติดต่อรีบทักเข้ามาได้เลยนะครับ ทวนเบอร์อีกรอบหนึ่ง ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้ใต้คลิปพร้อมถึงช่องทางการติดต่อหรือ แอดไลน์มาที่เบอร์ได้เลยนะครับนะก็ถือว่าเป็นช่องทางการติดต่อสำหรับผมละกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ หรือท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รวมถึงท่านที่อยากจะได้รถติดตามอยู่แต่ไม่ได้กดกระดิ่งแล้วก็พลาดนะครับ เวลารถมาแล้วก็พลาดทุกครั้งให้กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่ เวลาลงคลิป ท่านก็จะไม่พลาดนะครับ เวลารถเข้าใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวถ้ายังไม่ไปก็จะเอาออกไปรีวิวนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังมีคาวา อี แปด อยู่อีกคันนึงนะครับ พอดีอยู่ที่ร้านนะครับ ยัง เก็บงานยังไม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเอามารีวิวถ้า รถยังไม่ไปนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ นอนหลับฝันดีทุกคนนะครับ ร่ำรวย ตื่นขึ้นมามีเงินมีทองใช้นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ